กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันครับ และเพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดข้อมูลดีๆประจำวันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมไปด้วยนะครับ รวมถึงไลน์แอดบอม88นะครับผม อันนี้นี่ recommend นะครับ ฟุตบอลเปิดฤดูกาลแล้วนะฮะ ยังไงมีข้อมูลจะเยอะไว้ก่อนได้เปรียบนะครับ ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 ครับผม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยเปิดแล้วนะแบบเต็มตัวเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจัดมาให้เลยนะฮะ3ตัวแล้วก็ลาลิก้าลีกอีก 2 ตัวนะครับ6โมงครึ่งครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์3ทุ่มตรง บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและ5ทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าครับผม 3 คู่แรกนี้เป็นคิวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ และอีก 2 คู่ครับมาจากศึกลาลิก้าลีกสเปน4ทุ่มตรงเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับกิโรนาและตี 2ครึ่งครับแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านเจอกับรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างเรอัลมาดริดนะครับทัศนะผมวันนี้ทั้ง 5 คู่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ คู่แรกไม่รอช้าครับ เราไปกันที่อิมิเรตสเตเดียมกันเลยครับ เวลา6โมงครึ่งอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับฤดูกาลที่แล้วครับอาร์เซนอลพวกเขาเป็นรองแชมป์อย่างน่าเจ็บใจนะ 38 นัดมี 84 คะแนนโดนแมนซิตี้แซงในช่วงท้ายนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของ Nottingham Forest นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็หวุดหวิดเหมือนกันนะ เกือบจะตกชั้นนะครับผม 38 นัดมี 38 คะแนนครับผม แล้วก็ห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนะครับหรือว่าช่วง Pre-Season ครับอาร์เซนอลเนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องนะฮะรวมกับศึก Community Shield ด้วยเนี่ย 7 เกมเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆครับ ผลงานก็ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ Community Shield นี่ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยได้สวยนะ กดแมนซิตี้ไปได้นะครับ ในการดวลลูกจุดโทษ ขณะที่ทางฝั่งของ Nottingham Forest ครับ ในช่วง Pre-Season เนี่ยก็เล่นไม่น้อยเหมือนกันนะครับ พวกเขาลงเล่นไปทั้งหมด 7 เกมนะครับในช่วง Pre-Season ครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ ล่าสุดอุ่นเครื่องกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ แล้วก็เสมอไป0-0นะครับที่เยอรมัน ส่วนผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วทั้งคู่เจอกันบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นที่ Emirates Stadium อาร์เซนอลเอาชนะไป 5-0 นะครับ กลับไปเล่นที่ Nottingham Forest ที่ City Ground นะครับ เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะไปได้ 1-0 โดยสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลไม่มีแน่ๆ คือโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่กาเบรียลเครซุสอัลเบิร์ตซัมบี้โลกองกาแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ4ตัวนี้เจ็บชัวร์ๆขณะที่นักเตะใหม่อย่างบอโลกุลนะครับก็ต้องรอเช็คฟิตนะครับรวมไปถึงจอร์จินโยแล้วก็ทางด้านของไรส์เนลเซนอีกด้วยนะครับขณะที่ทีมเยือน Nottingham Forest ครับผมเวนเฮเนซี่กับโอมาริชาร์ดนะครับ2ตัวนี้เจ็บนะฮะยังลงสนามไม่ได้ ขณะที่ไทโบอโบนิยี่ฟิลิปเป้แล้วก็เนกาเต้นะครับเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนนะนัดนี้เป็นนัดเปิดสนามนะครับยังไงเจ้าถิ่นเนี่ยใส่เต็ม max แน่นอนนะครับผมก็ฤดูกาลนี้ได้ไคฮาวเวิร์ดนะครับผมมา ลงเล่นในแดนหน้าด้วยนะครับ เชื่อว่าน่าจะลงประสานงานกับบุกโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาติเนรีนะครับ อีกหนึ่งนักเตะใหม่ในแดนกลางครับ อย่างดีแคลนไรซ์ก็น่าจะพร้อมลงสนามในนัดนี้ ลงเล่นร่วมกับโทมัสปาเตแล้วก็โอเดกาดนะครับ แผงรับก็เซตเดิมเลยนะครับ ผมวิลเลียนซาลิบากับกาเบรียลมากาเยส ขณะที่ทีมเยือนครับจะนำมาโดยกองหน้าทีมชาติเวลอย่างเบรนแนนจอห์นสันแน่นอนนะครับผมตัวหลักของทีมอยู่แล้วรวมถึงแดนกลางอย่างไรอันยาเตสแล้วก็มอร์แดนกิฟไว้นะครับแผงหลังก็จะนำมาโดยสกอตแมคเคนนาเหมือนเดิมนะฮะก็ถือว่าเป็นชุดเดิมเซตหลักเดิมๆจากฤดูกาลที่แล้วเลย ซึ่งวันนี้น่าจับตามองครับว่านักเตะใหม่อย่างอันโทนีเอลังกาที่เพิ่งถอยมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับวันนี้ผมดูแล้วเป็นงานหนักของสตีฟคูเปอร์นะครับผมกับการบุกไปเยือนอาร์เซนอลถ้าเกิดดูฟอร์มของไอ้ปืนใหญ่ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะแถมล่าสุดนี่ผมลืมอัปเดตเลยอาร์เซนอลได้ทางด้านของดีแคลนไรซ์มาร่วมทีมแล้วด้วยนะครับโอ้โหแดนกลางนี่ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ฤดูกาลนี้บอกตรงๆครับน่ากลัวจริงๆและสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมในสนามแห่งนี้ครับอาร์เซนอลนี่ถือว่ากินขาดสุดๆนะฮะชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 ครับในการเจอกันทั้งหมด 20 ครั้งหลังสุด อีกทั้งการเจอกันในสนามแห่งนี้ครับ 2 ครั้งหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลยิงใส่ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 10 ลูกครับแบบไม่เสียประตูฮะก็คือ 2 นัดหลังสุดครับอาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์เดียวกัน 5-0 นั่นเอง ซึ่งฤดูกาลนี้นะส่วนตัวผมมองว่าทางฝั่งฟอเรสต์เนี่ยเสริมทัพได้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับส่วนมากแกนหลักเนี่ยจะเป็นนักเตะชุดเดิมๆซึ่งผมว่ามันไม่พอครับกับการเจอกับอาร์เซนอลในเวอร์ชันที่มีนักเตะระดับคลาส A เนี่ยเข้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคายฮาวเวิร์ดดิแคลนไรซ์อะไรพวกนี้นะครับผมต่อให้กาเบรียลเคซุสครับจะไม่ได้ลงสนามในวันนี้ ผมว่าก็แทบจะไม่มีผลเลย ถ้าดูจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้ล่าสุดนี่โอ้โหพวกเขาเล่นกันได้อย่างเข้าขาครับแล้วก็ระบบฟุตบอลดีมากๆ ต้องยอมรับเลยครับว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับ ผมว่ายังไงอาร์เซนอลใส่ไม่ยั้งแน่นอน ตอนนี้สภาพนักเตะหลายคนเนี่ยผมดูออกนะว่าค่อนข้างจะฟิตเลยทีเดียวครับ อัตราต่อรองอาจจะแพงซะหน่อยนะฮะอยู่ที่ 2 ลูกถ้วนนะครับ แต่บอกตรงๆว่าทำใจรองฟอเรสต์ไม่ได้จริงๆครับ คู่นี้ผมให้อยู่ต่ออาร์เซนอลเจ้าบ้านราคา 2 ลูกนะครับ คู่ที่ 2 ครับเวลา 3 ทุ่มตรงเราไปที่วิตเตอรี่สเตเดียมนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับทั้งคู่มีผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยจบเป็นอันดับที่ 15 ครับ 38 นัดมี 39 คะแนน ขณะที่เวสต์แฮมจบที่ 14 ครับ 38 นัดมีอยู่ 40 คะแนนนะครับ แต่เวสต์แฮมเนี่ยพวกเขาได้แชมป์ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ครับได้สิทธิ์ไปเล่นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกโดยอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่มเลยนะ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับว่าขุนค้อนเนี่ยจะเน้นที่ฟุตบอลลีกมากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าเกิดพวกเขาได้แชมป์ยูโรปาลีกเนี่ย มันได้ไปเล่น UCL เลยนะขณะที่ถ้าเกิดสมมติลุ้นอันดับ top 4 ในลีกต้องบอกตรงครับเห็นแต่ละทีมแล้วยากเหลือเกินมาดูผลงานช่วง pre-season กันดีกว่านะครับผมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับพวกเขาอุ่นเครื่องไปทั้งหมด5เกมครับชนะ3แล้วก็แพ้2ครับเกมล่าสุดนี้อุ่นเครื่องเปิดบ้านเอาชนะลอริยองไปได้2-0นะครับทีมที่อุ่นเครื่องนี่ก็ไม่ธรรมดานะมีทีมที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างมัคคาบี้เทลอาวีฟแล้วก็มีอัตแลนตาด้วยนะครับแต่อุ่นเครื่องแพ้ไปนะกับการเจออัตแลนตาขณะที่เวสต์แฮมครับผมเกมอุ่นเครื่องของพวกเขานะครับในช่วง pre-season เนี่ยมีทั้งหมด6เกมด้วยกันครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับซึ่งแน่นอนครับต้องเตรียมตัวกันหนักหน่อยแหละเพราะว่าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนี่นะยูโรปาลีกก็ถือว่าไม่ใช่ถ้วยไก่กานะครับแต่เกมอุ่นเครื่องในช่วง 2-3 นัดหลังผลงานไม่ค่อยดีนะฮะแพ้รวดมา2เกมติดส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับทางฝั่งขุนค้อนดูดีกว่าทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับไม่เสียประตูเลยฮะเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับส่วนเล่นที่สนามแห่งนี้เวสต์แฮมบุกมาเอาชนะได้4-0นะครับและสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ยเวสต์แฮมเนี่ยสมบูรณ์มากนะไม่มีนักเตะที่เจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับขณะที่ทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยก็มีตัวเจ็บอยู่ประมาณนึงครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วนะฮะแล้วก็คาบเกี่ยวก่อนต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาลนี้ครับไรอันเฟเดริกนะฮะอองตวนเซเมนโยแล้วก็มาคัสตาวาเนียครับแน่นอนครับยังคงเจ็บลงสนามไม่ได้ ส่วนในรายของเลลอยเคลลี่ฮะแล้วก็ทางด้านของอดัมสมิธเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งไอตัวที่เจ็บนี่มันตัวหลักด้วยนะอย่างมาคัสตาวาเนียพวกอดัมสมิธอะไรพวกนี้นะครับลงสนามอย่างต่อเนื่องเมื่อฤดูกาลก่อนต้องดูครับว่าบอร์นมัธจะปรับแก้ทีมยังไงแต่ว่านักเตะรายอื่นๆนะครับที่เป็นตัวหลักของทีมอย่างพวกโจรอตเวลนะฮะคริสเมมแพมอย่างนี้หรือว่าฟิลิปบิลลิงพวกนี้ยังลงสนามได้ปกตินะครับผมโดยรวมก็สภาพทีมถามว่าเต็มร้อยไหมไม่เต็มครับแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะฮะขณะที่ทีมเยือนเวสต์แฮมเองเนี่ยรักษาตัวผู้เล่นตัวหลักได้แทบจะทั้งหมดนะครับยกเว้นดีแคลนไรส์นะที่ไปอยู่กับอาร์เซนอลเรียบร้อยละตัวอื่นครับอย่างพวกยารอบโบเวนซาอิดเบนรามาปาเกต้าฟลินดาวโทมัสชูเชกนะครับรวมไปถึงเคิร์ตซูมาอะไรพวกเนี้ยยังคงอยู่กับทีมนะครับแล้วก็พร้อมลุยในฤดูกาลนี้เต็มที่นะคือที่รักษานักเตะได้ก็เพราะว่าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั่นแหละอันนี้คือประเด็นหลักเลยซึ่งคู่นี้ถ้าว่าตามทรงบอลจริงๆนะผมชอบเวสต์แฮมมากกว่านะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมเยือนก็ตามแต่ความน่ากังวลมันอยู่ที่ว่า จะเอาจริงเอาจังแค่ไหนคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาจริงเดี๋ยวตกชั้นแล้วมันจะเสียหายนะแต่เข้าใจไหมฮะบางทีเวสต์แฮมอาจจะเล่นแค่ประคองตัวให้อยู่รอดแล้วก็ไปใส่แหลกในฟุตบอลถ้วยอาจจะมีลุ้นไปเล่น UCL มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมมองแบบอีกแง่หนึ่งนะ บอร์นมัธเองครับผมการเสริมทัพไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับฤดูกาลก่อนก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องของการเสียประตูเยอะที่สุดในลีกอีกด้วยนะผมเชื่อนะครับว่ายังไงซะ ความเก่าของเดวิดมอยส์ครับผมกุนซือของเวสต์แฮมนะครับน่าจะมีเพียงพอที่จะพาลูกทีมเอาตัวรอดได้ในวันนี้นะผมมองว่าเวสต์แฮมไม่แพ้แน่ๆล่ะชนะหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่แพ้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาในบอลนัดต่อเสมอนะครับผมว่าน่าลงทุนทีมเยือนนะมีลุ้นที่จะแบบพลิกชนะได้เหมือนกันครับแต่ผมว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงที่สุดนะครับคู่นี้อยู่ทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาเสมอครับและอีกหนึ่งคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลครับฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบเป็นอันดับที่ 4 นะครับผม 38 นัดมี 71 คะแนนนะครับตีตั๋วไปเล่น UCL ฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าพวกเขาจบเป็นอันดับที่ 7 ของตารางนะครับ 38 นัดมี 61 คะแนนครับผมได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงครับวิลล่าไม่ได้ไปบอลยุโรปนานเลยทีเดียวส่วนผลงานในช่วงพรีซีซั่นครับเริ่มจากทางฝั่งนิวคาสเซิลก่อนนะครับพวกเขาเนี่ยเล่นเกมพรีซีซั่นไปทั้งสิ้น 7 เกมด้วยกันครับผลงานยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆชนะ 5 เสมอ 2 นะครับไม่แพ้ใครเลยแล้วแต่ละทีมที่อุ่นเครื่องนี่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับขณะที่แอสตันวิลล่าครับผมช่วงพรีซีซั่นเนี่ยเล่นไปทั้งหมด 6 เกมด้วยกันครับผลงานถือว่าใช้ได้เช่นกันนะชนะ 3 เสมอ 3 นะครับเกมล่าสุดนี่บุกไปชนะบาเลนเซีย 2-1 เลยส่วนฤดูกาลที่แล้วเจอกันเย่าเยือนนะครับบ้านใครบ้านมันครับเล่นที่วิลล่าปาร์คนี่เจ้าถิ่นชนะไป 3-0 นะครับส่วนเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คแห่งนี้นิวคาสเซิลเอาชนะไปได้ 4-0 สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมกว่าพอสมควรนะครับตัวเจ็บนะครับมีเป็นแค่เอมิลคราฟแล้วก็ฮาเวียร์มากิโยเพียงแค่เท่านั้นนะครับนอกนั้นนี่ไม่มีปัญหาเลยอาจจะต้องรอเช็คความฟิตของฟาเบนชาร์สกับโจวิลล็อกเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองครับแต่ทางฝั่งทีมเยือนวิลล่าเนี่ยฮะตัวเจ็บเยอะมากนะครับเอาเฉพาะที่ลงไม่ได้แน่ๆนะฮะเอมิลิโนบูเอนเดียลินเดอร์เดนด็อกเกอร์ยาคอบแรมซี่แล้วก็อเล็กซ์โมเรโนนะครับนี่แค่บางส่วนนะเอาแค่เฉพาะตัวหลักๆนี่คือรายชื่อที่ลงสนามไม่ได้นะครับอย่างดีนะโอลิวัตกินไม่เจ็บไปอีกตัวนะครับฤดูกาลก่อนยิงในลีกไป15ลูกนะถือว่าเป็นตัวหลักอย่างแท้จริงเลยลีออนบายี่ก็พร้อมลงสนามนะครับดักลาสหลุยนะฮะรวมไปถึงแมตตี้แคชแล้วก็จอห์นแม็กกินครับโอเคเลยนะฮะพอได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปครับก็สามารถรั้งนักเตะเอาไว้ได้หลายตัวแม้แต่แผงหลังนะครับอย่างลูก้าดีนไทโรนมิงแล้วก็เอสรีกองซ่าก็ยังอยู่กันครบนะครับฤดูกาลนี้น่าจะน่ากลัวขึ้นเยอะนะสำหรับทางฝั่งวิลล่าขณะที่ทางฝั่งนิวคาสเซิลเจ้าถิ่นครับไม่ต้องห่วงครับผมผู้เล่นตัวหลักๆนี่อยู่กันครบแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบรูโน่ กีมาไรยาคอบเมอร์ฟี่นะฮะคาลัมวิลสันนี่พวกนี้อยู่กันครบนะครับล่าสุดนี่แถมได้ทางด้านของฮาวิบาร์มาจากเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วยยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยแล้วไอ้เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่ชนะบียาเรล 4-0 นี่ทางด้านของบานยิงไป2ลูกอีกตั้งหากนะเดี๋ยวมาดูครับเจอของจริงแล้วจะเป็นยังไงคือนิวคาสเซิลเขาก็ชัดเจนนะครับว่าต้องการจบเป็น top 4ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อสร้างมูลค่าของทีมแล้วก็ นำเงินเข้าสู่สโมสรนะครับไปเล่น UCL สัก 2-3 ปีติดนี่ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยนะแต่วิลล่าเองครับพวกเขาก็มีฟุตบอลยุโรปให้ได้เล่นเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กนะครับก็คงต้องเอาจริงเอาจังหน่อยสถานการณ์คล้ายๆเวสต์แฮมเมื่อฤดูกาลที่แล้วแหละครับแต่ต้องดูว่า ในฤดูกาลนี้วิลล่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเปิดหัวมาถือว่าเจองานหินครับการบุกไปเยือนนิวคาสเซิลไม่ใช่งานง่ายเลยแต่อย่างน้อยนะผมเห็นในเกม pre-season แอสตันวิลล่าเล่นได้ดีเลยนะครับน่าสนใจเลยครับเจอนิวคาสเซิลวันนี้เนี่ยผมว่าเอาจริงๆป่ะตอนแรกนิวคาสเซิลทรงดีกว่านะแต่พอไปดูฟอร์มของวิลล่าในช่วง pre-season ผมว่าไม่ธรรมดาครับเล่นดีมากๆวันนี้เนี่ยผมว่านิวคาสเซิลน่าจะเจอเกมที่ยากลำบากเกมหนึ่งเลยถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะครับถ้าจะชนะคงชนะเฉือนครับผมแต่โอกาสจบเสมอผมว่ามีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับผมน่าจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะเพื่อที่จะให้ทางเอ็ดดี้ฮาวจูนทีมให้แบบโลดแล่นได้จริงๆติดจรวดจริงๆนะครับคู่นี้ต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะส่วนตัวผมเลือกที่จะอยู่รองทีมเยือนขอไปอยู่รองทีมเยือนแอสตันวิลล่าดีกว่าใจยังมองว่าสิงห์ผงาดไม่น่าจะแพ้นะครับหรือเต็มที่ก็แค่ลูกเดียวนะครับผมคู่นี้รองวิลล่าทีมเยือนครึ่งควบลูกนะครับ คู่ถัดมาครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ศึกลาลิกาลีกสเปนกันบ้างนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงเรอัลโซซิแดดเปิดบ้านเจอกับคีโรนานะครับเจ้าถิ่นเรอัลโซซิแดดครับจบเป็นอันดับที่ 4 ของตารางเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ38 นัดมี 71 คะแนนได้ไปเล่น UCL ส่วนทางฝั่งคีโรนาครับพวกเขาจบเป็นอันดับที่ 10 ของตารางครับ38 นัดมี 49 คะแนนนะครับช่วงกลางค่อนท้ายฤดูกาลนี่คีโรนาฟอร์มตกรูดมหาราชเลยนะตอนแรกนี่ได้ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยรองด้วยนะครับที่สุดก็ไม่ได้ไปนะฮะโดยผลงานช่วง pre-season 5 เกมครับเจ้าถิ่นเรอัลโซซิแดดนะครับผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับขณะที่กิโรนาเองเนี่ยอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 6 เกมด้วยกันช่วง pre-season ครับก็ไร้พ่ายเหมือนกันครับชนะ 4 เสมอ 2 นะฮะถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะส่วนการเจอกันของทั้งคู่ครับฤดูกาลที่แล้วนะฮะเรอัลโซซิแดดทำได้ดีกว่าครับเกมเยือนบุกไปชนะ 5-3 ครับเกมเหย้ากลับมาทำได้เพียงแค่เสมอนะ2-2 โดยสภาพความพร้อมของทั้งคู่วันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นโซซิแดดนะครับมีตัวเจ็บอยู่ 2 ตัวแน่ๆแล้วก็คืออังเดรซิวาแล้วก็มาตินเมอร์กิแลนส์นะครับส่วนทางฝั่งของอาร์ติสอาลุสตันโดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตครับผมก็สภาพทีมโดยรวมถือว่าก็พร้อมดีครับแต่คีโรนานี่ตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวนะฮะที่เห็นว่าจะเป็นตัวหลักของฤดูกาลที่แล้วหน่อยนะครับก็จะเป็นซานติโกบูเอโนกับอิบราฮิมาเกเบ้นะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยเป็นตัวที่สำคัญเท่าไหร่นะผมดูแล้วเป็นนักเตะที่แบบเหมือนดันมาจากชุด B ซะมากกว่าโดยถ้าพูดถึงเรอัลโซซิแดดนะครับผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลทำผลงานได้ดีมากๆครับแต่ว่าช่วงกลางค่อนท้ายนี่หลุดเยอะนะ26 เกมหลังสุดนะฮะก่อนจะปิดฤดูกาลพวกเขาชนะเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นนะเสมอไป 10 แล้วก็แพ้ไป 9 นะครับก็โอ้โห นี่ถือว่ารอดแบบหวุดหวิดนะเกือบจะไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามแต่ครับจุดแข็งของพวกเขาคือเกมในบ้านนะครับ10 เกมในบ้านหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครนะฮะชนะ 6 เสมอ 4 ขณะที่กิโรนาครับผลงานช่วงท้ายฤดูกาลนี่แผ่วชัดเจนนะอย่าง 5 เกมในลีกนะครับผม 5 นัดสุดท้ายของลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเนี่ยเสมอ 2 แพ้ 3 นะครับไม่ชนะใครเลยก็ถือว่าน่ากังวลใจแทนทางฝั่งกิโรนานะครับวันนี้บุกมาเยือนโซซิแดดนี่ก็บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายนะฮะทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับผมแน่นอนฮะทาเคฟุสะคูโบะเนี่ยนำทัพชัวร์โดยจะร่วมประสานงานกับทางด้านของ มิเกลโอยาซาบาวนะครับผมซึ่งเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทางด้านของเออร์โกกอนซาเลสนะฮะอันนี้ดันมาจากชุด B เล่นดีด้วยแล้วก็ไบรท์เมนเดสอีกหนึ่งรายครับกองกลางตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นเหมือนพึ่งงานของโซซิแดดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็เล่นดีเลยทีเดียวซึ่งดูไปดูมาทั้ง2ทีมก็ไม่ค่อยจะเสริมทัพอะไรเท่าไหร่นะครับขณะที่กิโรนาก็แน่นอนครับยังพึ่งกองหน้าจอมเก๋าทีมชาติอุรุกวัยนะครับอย่างคริสเตียนสตูอานี่นะฮะมากประสบการณ์อยู่ตัวเดียวเป็นตัวนำทัพนะครับโดยจะประสานงานร่วมกับวิกเตอร์ซิกันคอฟครับนักเตะยูเครนแล้วก็ทางด้านของอังเคิลเฮเรรานะฮะนักเตะเวเนซุเอลานะครับก็เป็นตัวหลักจากฤดูกาลก่อนแบบเป๊ะๆเลยครับผมเพิ่มเติมมานิดนึงนะเดลี่บลินนะครับย้ายมาร่วมทีมแล้วด้วยนะครับผมย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาละในวัย 33 ปีก็เอานักเตะเก่าที่เขาโละมาครับมาร่วมทีมเพิ่มเติมนะเสริมความเก่าเข้าไปเอาตรงกิโรน่านี่น่ากลัวใช้ได้ผมดูไปดูมาอาจจะเป็นทีมที่ตัดแต้มทีมใหญ่ได้หลายทีมเหมือนกันนะครับโซซิแดดเองเนี่ยผลงานช่วง pre-season นี่ก็ต้องบอกว่าแหมไม่ธรรมดานะแต่กิโรน่าเองผมดูแล้วเขาก็เหนียวแน่นอะเอาเป็นว่าผมว่าช่วงเปิดฤดูกาลครับโซซิแดดผมยังไม่เชื่อว่าพวกเขาจะเซตฟอร์มทีมลงตัวนะวันนี้เนี่ยเจอกิโรนามุมเสมอค่อนข้างสูงนะครับทีมเยือนดูแลเตรียมตัวมาดีถ้าดูจากเกม pre-season นะผมว่าไม่ธรรมดานะครับอัตราต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นต่อครึ่งควบลูกนะครับผมวัดใจทีมเยือนดีกว่านะดูแล้วรองมีโอกาสกินสูงนะครับอย่างแย่ก็หูขาดนะแพ้ไม่ขาดอยู่แล้วนะครับเต็มที่ก็แพ้ 0-1 แต่โอกาสจบเสมอน่าจะสูงครับคู่นี้ผมให้อยู่รองกิโรนาทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกนะครับและคู่สุดท้ายของคลิปนี้ครับผมรอบดึกเลยฮะ 2:30 แอตเลติกบินเบาเปิดบ้านเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเจ้าถิ่นบินเบาเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับพวกเขาจบเป็นอันดับที่8ครับ38 นัดครับมี51 คะแนนนะครับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับพวกเขาจบเป็นรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ38 นัดมี78 คะแนนนะฮะก็โดนบาร์ซ่าที่เป็นแชมป์ลีกเนี่ยทิ้งห่างถึง10 คะแนนเลยทีเดียวเชียว ผลงานในช่วง pre-season นะครับผมมาดริดเนี่ยเล่นไปทั้งหมด4เกมด้วยกันนะครับเป็นเกมใหญ่ทั้งสิ้นเลยนะครับผลงานก็ชนะ2แพ้2นะครับขณะที่แอตเลติกบินบาวครับช่วง pre-season เนี่ยเล่นไปทั้งสิ้นเนี่ย6เกมด้วยกันครับผลงานชนะนัดเดียวครับเสมอ3แล้วก็ แพ้ 2 นะฮะผลงานการอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทางฝั่งบินเบาส่วนฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันเย่าเยือนครับผมเป็นทางฝั่งมาดริดที่ทำได้ดีกว่าครับเกมเยือนบุกชนะ 2-0 ครับส่วนเกมเย่าที่เบอร์นาบิวเนี่ยเสมอไป1-1นะแต่ต้องบอกก่อนอันนั้นคือนัดปิดฤดูกาลละมันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับก็ตัวสำรองลงเพียบเลยแต่ถ้านับแค่เฉพาะผลงานในการเจอที่สนามแห่งนี้ครับมาดริดดูดีกว่าเยอะนะ5เกมหลังสุดที่บุกมาเยือนชนะไป4นะครับบินเบาเอาชนะมาดริดไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับและแถมเป็นศึกโกปาเดเรด้วยไม่ใช่ฟุตบอลลีกนะฮะสภาพความพร้อมทั้งคู่วันนี้นะครับเจ้าถิ่นบินเบาไม่มีแน่ๆนะคือยูริเบริเช่ครับขาหักครับยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้นะเยไรอาวาเรสเองก็ยังเจ็บครับรวมไปถึงดานิกาเซียด้วยนะฮะโอ้นี่ตัวหลักล้วนๆเลยนะครับขณะที่มาดริดครับผมตัวเจ็บแน่ๆนะฮะก็จะมีดานิเอลเซเบยอสติบูกุตัวนะครับผมแล้วก็เฟอร์รานเมนดี้ก็ยังคงเจ็บอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็นักเตะเยาวชนอีกหนึ่งรายนะทีมชาติตุรกีชุด U19 อย่างแอดากูเลอร์ก็ไม่สามารถลงสนามได้นะครับตัวนี้นี่สอยมาจากเฟเนบาเช่นะเป็นตัวจริงอยู่ที่ลีกตุรกีนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะอนาคตไกลนะฮะได้มาอยู่กับ มาดริดในวันนี้โดยฤดูกาลนี้ครับผมมาดริดเนี่ยปล่อยเบนเซม่าไปแล้วนะฮะไปอยู่ลีกซาอุเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดึงตัวทางด้านของโคเซลูครับกองหน้ามากประสบการณ์จากเอสปันยอลมาแทนฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไป16ลูกในลีกนะครับรวมถึงจูดบิลลิงแฮมด้วยครับผมก็มาประจำการในเกมแดนกลางเรียบร้อยนะครับนึกภาพเลยนะโอ้โหเล่นกับโทนี่โครสกับลูก้าโมดริชนะครับจะยัดกันยังไงลงวะเนี่ย เอาเป็นว่าเกมรุกดุดันแล้วกันวินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังอยู่กับทีมนะครับในส่วนของผู้รักษาประตูนะฮะผมเห็นได้ข่าวว่าจะไปเอาหลวงพี่ DKR มานะแต่ว่าตอนนี้ดีลยังไม่จบนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะเป็นอังเดรลูนินนะครับเฝ้าเสาในวันนี้ต่อไปนะฮะขณะที่บินเบาครับเกมรุกที่เป็นตัวหลักของทีมยังอยู่กันครบนะครับเนโกวิลเลียมอินากิวิลเลียมออยฮันซันเซตนะฮะยังอยู่กันหมดครับโอ้ยังเก็บนักเตะได้ดีเลยแล้วล่าสุดนี้ไปดึงกลางรับจากมายอร์ก้ามาด้วยครับอย่างอีนิโกลุยส์เดกาลาเรต้านะฮะนี่ตัวหลักของมายอร์ก้าก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านของบินเบาเรียบร้อยขณะที่ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอุไนซีมงเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องหมาย question mark ที่อยู่บนหัวผมนะครับคือว่ามาดริดเนี่ยไม่มีเบนเซม่าแล้วใครจะเป็นคนผลิตสกอร์ส่วนตัวผมว่าโฮเซลูเนี่ยมาแล้วไม่น่าจะทดแทนได้นะที่ผมพูดตรงๆเลยเกรดแกคือแกเล่นดีแหละแต่ว่าพอมาอยู่กับทีมใหญ่ๆแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาจะเล่นได้แบบตอนที่อยู่กับเอสปันยอลแล้วกันนะฮะ ก็ฤดูกาลนี้วินิซิอุสคงจะต้องแบกครับพวกกองกลางตัวรุกอาจจะต้องเติมขึ้นมายิงกันเยอะหน่อยอย่างโทนี่ครูสหรือว่าพวกคามาวิงก้านะฮะแต่ได้จูบิลลิงแฮมมาก็อาจจะจี๊ดจ๊าดขึ้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องคิดอีกแหละว่าเอ๊ะจากฟุตบอลเยอรมันมาฟุตบอลสเปนนะครับมันจะเข้าขากันหรือเปล่าวันนี้บินเบาเล่นในบ้านนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าบินเบาเนี่ยไม่ธรรมดานะไม่ขี้นะแล้วช่วงต้นฤดูกาลด้วยครับผมมาดริดเองอาจจะยังฟอร์มทีมไม่ค่อย เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับผมว่าการขาดเบนเซม่ากระเทือนเอาอย่างนี้ละกันผมมองอย่างนี้เลยเป็น point หลักนะครับนัดนี้นัดแรกผมว่ามาดริดยังไม่น่าจะเก็บชัยได้นะฮะแล้วก็โอกาสจบลงด้วยกันเสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ค่อนข้างสูงครับทุกครั้งที่บิลเบาเจอมาดริดเมื่อไหร่เนี่ยสกอร์ต่ำแทบจะตลอดนะ4ครั้งหลังสุดที่เจอกันสกอร์ต่ำล้วนๆนะครับอัตราต่อรองคู่นี้ทีมเยือนต่อปปผมเลือกให้ลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นบิลเบาในราคารองปปดีกว่านะครับพ่วงมาด้วยสกอร์ต่ำนะผมว่านัดนี้ยิงกันไม่เยอะแน่ๆนะฮะเอาเป็นว่าผมเน้นที่สกอร์ต่ำแล้วกันคู่นี้นะครับผมส่วนรองบิลเบาเอาแบบเบาๆแล้วกันนะครับ และนี่คือฟุตบอลทั้ง 5 คู่ประจำวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมวันแม่วันนี้นะครับมาทวนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะทัศนะของผมในคลิปนี้นะครับคู่แรกครับให้อยู่ต่ออาร์เซนอลราคา 2 ลูกคู่ที่ 2 ครับอยู่เวสต์แฮมทีมเยือนราคาเสมอคู่ที่ 3 อยู่รองแอสตันวิลล่าราคาครึ่งครบลูกคู่ที่ 4 ครับอยู่รองกีโรนาราคาครึ่งครบลูกและคู่สุดท้ายครับอยู่รองแอตเลติกบิลเบาราคาปปแบบเบาๆนะแต่เน้นไปที่สกอร์ต่ำนะครับสำหรับคู่นี้นะวันนี้ฝากไว้ 5 คู่กับอีก 6 บินนะครับตรงใจกันหรือไม่ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมมาใส่กระสุนให้พร้อมแล้วลุยกันครับวันนี้วันแรกลุยให้มันลุยให้เละครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ